เวกัสแล้ว อันนี้คือโรงแรมที่เราจะพักวันนี้ ให้ทายว่ามันคือโรงแรมอะไร มีแก้วแก้วด้วย มันคือโรงแรมอะไร ลาจิโอ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน อันนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นลิฟต์
Yes elevator
เออ โอ้มันไกลมากเลยนะ จากล็อบบี้ไปที่ห้องเราอ่ะ ไปนั่ง โอเค ตู้นี้ถ้าเราเล่นแล้วเราแจ็คพอตหมายถึงว่าถ้าเราเล่นได้ แจ็คพอตมันอยู่ที่2 ล้าน 2 ล้านเหรียญ ถ้าเกิดเรากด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 ไปอ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วมันก็จะเข้า
แต่
wheel แล้วก็ หมุนหมุนหมุนถ้าได้แจ็คพอตก็จะได้2 ล้าน ตู้นี้เนี่ยเขาจะมีกติกาบอกอยู่ แต่จริงๆแล้วตู้นี้
เสีย
<laughs> เสียอยู่ ใช้ไม่ได้ตู้เนี้ยเล่นได้
เออ นี่ใหญ่ดี
หมื่นกว่า ลองดูนะลอง พอร์ตอยู่ที่13,000ไม่เป็นไร ลองดูแล้วกัน ไม่ต่อ มาแล้ว เบสออก เค80แล้วกันเนาะ80เครดิต ตู้นี้มัน 1 เซนไง
bet ครั้งละ 1 เซน
80เครดิตก็80เซน ว่า
No win ถ้าเกิดว่าอันนี้คือ bet max นะ
อ้าวจริงเหรอ แล้วมันต้องทำไง
อ้าว อันนี้เหลือแค่17เหรียญ
ทำไมหมดเร็วจัง
ก็ bet 80ครั้งละ80
ได้เงิ บ้างไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
Match to three award
ทำยังไงอ่ะ
เลือกสามอัน Grand ต้องเอา Grand โอ้ย เอาอีกอันหนึ่ง เอ้ย เฮ้ย ได้13 บาท Minor
ไม่เนอะ จริงเหรอ
ได้32 เหรียญเมื่อกี้
วิ่ง
<laughs>
เราเลิกเล่นได้ไหม
ได้
ได้เงินแล้ว
อุ้ยนี่
ทำไมได้เยอะจัง
ก็ได้32 เหรียญไงเมื่อกี้ ปากับ
โอเค
เราก็จะ
เราใส่ไป20เราได้มา
28 เหรียญ
28โอเคเราเลิกแล้วนะพอละกลับบ้านพอละ
<laughs> ไปแลกไปแลกกินแคชเชียร์
เราจะไปแลกเงิน ไปแลก
<laughs>
โอเคเลิก แคชเชียร์ เราได้มา48เหรียญเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เป็นเหรียญแล้วเขามันจะออกมาเป็นกระดาษตลอดเนี้ยแบบเนี้ยเราก็เอาไปแลกที่แคชเชียร์เอาไปแลกเงินว่า ได้เงิน48ได้มาแล้ว48เหรียญเย้ กดยังไงก็ไม่รู้แต่ดันได้โคตรเวอร์เลย โอเคพอ
กลับไปนอน
กลับไปนอนได้ โอ้มาแล้ว น้ำพุมาพอดีเลย